ช่วงคนไทยไม่ทิ้งกัน เพราะที่สุดของความสุขในชีวิตของพระไพศาลประชาทรหรือเจ้าคุณพบโชค คือการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์โดยไม่แบ่งชนชั้นวรรณะ เพราะทุกคนมีความเท่าเทียมกัน วัดห้วยปลากั้ง ถือเป็นดินแดนแห่งพระโพธิสัตว์ ที่เปี่ยมด้วยความเมตตา ทำให้นักแสวงบุญเมื่อเดินทางมาถึงแล้ว รับรู้ถึงสัจธรรม และเข้าถึงคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ เจ้าคุณพบโชคจะมอบความเมตตาให้กับใคร คนเหล่านั้นมักเป็นคนที่มีความเดือดร้อนเป็นทุกข์ในเรื่องต่างๆ เช่นเดียวกับวันนี้ที่ท่านเจ้าคุณได้ความช่วยเหลือกับหญิงวัยชราที่บ้านไฟไหม้
คราวตกยากก็เป็นกิจของสงฆ์ที่จะต้องช่วยเหลือ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันโดยที่วันนี้คุณยายได้เกิดประสบอัคคีภัยไฟไหม้บ้านทั้งหลังเลย ก็หลวงพ่อก็มีโอกาสได้ให้ข้าวปลาอาหารน้ำแล้วก็ เครื่องใช้จำเป็นแล้วก็มอบปัจจัยสตังค์เพื่อให้คุณยายไปสร้างบ้านอีกหนึ่งหลังเพื่อให้เป็นที่อยู่อาศัยในปัจจัยไปปัจจัยสี่เป็นการช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกันระหว่าง พุทธศาสนากับ ผู้ศาสนิกชน
และนี่คือบ้านเลขที่ หกหกศูนย์ ที่ท่านเจ้าคุณพบโชค ได้สร้างให้คุณตาท่านหนึ่งที่หมู่บ้านดู ซึ่งสร้างความสุขที่สุดในชีวิตให้คุณตาที่ไม่เคยคาดหวังจะได้มีบ้านเฉกเช่นกับคนอื่น ที่นี่เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชน สร้างเพื่อคุณตาและคุณยายได้มีที่พักอาศัยอย่างถาวร
ผมเพิ่งมีความสุขวันนี้ครับผม
อย่างที่คุณตาได้กล่าวไปเมื่อกี้ว่าตั้งแต่เกิดมาในชีวิตวันนี้มีความสุขที่สุดได้มีบ้านที่อยู่เป็นของตนเองและวันนี้ใครที่ไม่เคยช่วยเหลือใครใครที่ไม่เคยทำบุญหรือเสียสละแบ่งปันให้กับใครอยากให้ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างให้แก่สังคมในการช่วยเหลือคนในชุมชนซึ่งกันและกันนั่นเป็นมงคลอันสูงสุดแห่งการเกิดมาเป็นมนุษย์นั่นเอง
ร่วมสนับสนุนโดย บริษัท ส.ขอนแก่นฟู้ด จำกัด มหาชน